เสี่ยงโชครับรางวัล4ราศีร่ำรวยผิดหูผิดตา บุญบารมีเก่าหนุนนำ รับโชคจัดหนักจัดเต็ม อันดับหนึ่งชาวราศีกรกฎ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม เตรียมตัวจุดพลุฉลองได้เลย ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎกำลังจะเปี้ยงป้างอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภเปรียบเสมือนกับแต้มบุญทำงาน เลยทำให้ชาวราศีนี้มีโอกาสได้ลาภแบบไม่ตั้งใจ หากยิ่งขยันทำบุญบ่อยๆ ความปังก็จะมาเยือนได้ ชีวิตของคุณจะสุขสบายมากยิ่งขึ้น อันดับ2 ราศีมีน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน ราศีมีน ดวงการเงินของคุณต้องบอกเลยว่าอยู่ในจุดที่พีคมาก ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนก็ดีทั่วหน้า ยิ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อมาขายไป ยิ่งปังสุดๆ ช่วงนี้หากจิตใจว้าวุ่น บอกเลยว่าดวงชะตากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง โชคลาภก้อนใหญ่กำลังจะมาภายในเร็ววัน ชีวิตของคุณกำลังจะรุ่งโรจน์ขึ้น 3. ราศีพฤษภ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ ช่วงนี้หากหวังในเรื่องของโชคลาภ บอกเลยว่ามีโอกาสที่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ลุ้นรางวัลใหญ่ ขอแนะนำให้ทำบุญ เพื่อเสริมโชคเสริมลาภเข้าไว้ ดวงจะได้มีโอกาสร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีใหม่ ส่วนหน้าที่การงานเกิดความราบรื่นไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆ จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คนทำมาค้าขายมีโอกาสได้กำไรหลักแสนถึงหลักล้าน สุดท้ายนี้ ชาวราศีสิงห์ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน โชคลาภของคุณคือจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ดวงกำลังขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ถือว่าดีสุดๆ เป็นช่วงที่คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สมหวังในเรื่องของรายได้เป็นอย่างมาก แถมดวงโชคลาภโดดเด่นอีกด้วย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ